มองเห็นจากนอกโลก อันนี้ก็จริงนะนี่คือภาพจากดาวเทียมนะแต่ที่เขาอ้างบอกเนี่ยทั้ง 50,000 คันเนี่ยมันจอดอยู่ในสหรัฐอเมริกานะอันนี้ก็อาจจะไม่ถูกนักเพราะว่าจริงๆแล้วทั้ง 50,000 คันเนี่ยมันเป็นจำนวนการผลิตของทั้งโลกนะครับเรื่อง Tesla ในกระแสจะตกหรือเปล่านะครับบอกในอเมริกาเนี่ยเหลือล้นสต็อกเลยนะครับแล้วสต็อกอันนี้มันอยู่เยอะมากจนมองเห็นจากนอกโลกโอ้โหฟังอย่างนี้ก็ถือว่า มันคนเท Tesla ไปแล้วหรือเปล่าอันนี้อ้างเลยปีแล้วนะ บอกว่า Tesla เนี่ยโอ้โห รถยนต์มันเหลือนะคนไม่ได้สนใจแล้วนะไปเล่นไฮบริดกันหรือเปล่านะ อาจจะภาพนี้ต้องบอกว่าเป็น AI นะครับไม่ใช่ของจริงนะแต่ก็ข่าวนี้มันออกมานะคนก็เอามาแชร์กัน รถขายไม่ออกเนี่ยเยอะมากนะจอดทิ้งไว้เนี่ยมองจากนอกโลกยังเห็นนะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้มาจากรายงานข่าวจริงๆนะจากเชอร์วูดนะเป็นเว็บไซต์ข่าวด้านเศรษฐกิจนะครับอันนี้รายงานเมื่อเดือนมิถุนายนไปตรวจสอบคลังรถที่ยังไม่ได้ออกมาจำหน่ายของ Tesla เนี่ยมันเยอะมากในช่วงไตรมาสที่ 1 ของปี 2024 คือช่วง 3 เดือนแรกนะก็บอก Tesla Massive Pile Up นะครับพาดรองเนี่ยบอกว่าเนี่ยโอ้โหคลังรถ Tesla ที่ขายไม่ออกเนี่ยมันเยอะมากนะมองจากนอกโลกยังเห็นนะครับพาดหัวแบบนี้คนก็เลยเอาไปแชร์กันนะโอ้โหมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอนะ เขาบอกว่าไตรมาสแรกของปี 2024 เนี่ย Tesla ผลิตรถยนต์ทั้งสิ้น 430,000 กว่าคันนะจำหน่ายในตอนนั้นไป 380,000 คัน ก็คือมีรถที่ยังขายไม่ออกอยู่ 46,000 คันนะครับ เนี่ย 46,000 คันเนี่ย เขาก็เอาไปเก็บไว้ก่อนนะตามที่ต่างๆนะครับเขาก็เลยเอาภาพจากดาวเทียมมานะครับ อย่างอันนี้เป็นภาพของ Tesla Giga Factory ในออสตินรัฐเท็กซัสนะครับ อันนี้เป็นภาพเมื่อปลายปีที่แล้วนะจะเห็นว่าข้างๆเนี่ยจะมีลานจอดรถเอาไว้จอดรถที่ผลิตมาแล้วแต่รอการจำหน่ายอยู่นะครับอันนี้คือปลายปี 2023 แล้วเขามาเปรียบเทียบภาพเดียวกันก็คือ ต้นปี 2024 ก็คือไตรมาสแรกเนี่ยปรากฏว่าพื้นที่การจอดรถมันหายไปก็คือรถผลิตมายังไม่จำหน่ายมันเยอะขึ้นนะพื้นที่จอดรถมันแน่นขึ้นนะ อีกที่หนึ่งอันนี้เป็นห้างร้างนะครับที่รัฐมิสซูรีนะครับ อันนี้ปลายปี 2023 ก็เห็นว่าลานจอดตรงนี้ยังไม่มีรถมาจอดสักคันนะแต่พอต้นปีเนี่ย มีรถมาจอด 465 คันเนี่ยคือเขาพยายามบอกว่าเนี่ยในสหรัฐอเมริกาเนี่ยโอ้โหตอนเนี้ย รถเกือบ 50,000 คันที่ขายไม่ออกเนี่ยจอดเรียงรายกันตามที่รกร้างต่างๆในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมองเห็นจากนอกโลกอันนี้ก็จริงนะนี่คือภาพจากดาวเทียมนะดาวเทียมก็อยู่นอกโลกอยู่แล้วนะไม่ได้อยู่ในพื้นโลกอ่ะเป็นอยู่นอกโลกนั่นเองนะครับก็ถือว่าอ้างถูกนะอันนี้ภาพจากนอกโลกจริงๆนะครับ แต่ที่เขาอ้างบอกเนี่ยทั้ง 50,000 คันเนี่ยมันจอดอยู่ในสหรัฐอเมริกานะอันนี้ก็อาจจะไม่ถูกนะเพราะว่าจริงๆแล้วทั้ง 50,000 คันเนี่ยมันเป็นจำนวนการผลิตของทั้งโลกนะครับแล้วเนี่ยในต่างประเทศเขาก็มีเหมือนกันนะครับมีการเอารถที่ยังรอการจำหน่ายของ Tesla เนี่ยไปจอดตามที่ต่างๆนะดังนั้นที่อ้างว่าโอ้โหในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเป็นที่จอดรถของ Tesla 50,000 คันก็ไม่จริงซะทีเดียวนะเพราะว่าไอ้จำนวนเนี่ยมันเป็นจำนวนการผลิตของทั้งโลกนะครับทั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เห็นเมื่อกี้ก็คือหลักร้อยกว่าคันหลักพันคันนะไม่ได้เยอะขนาดเป็น 50,000 คันอย่างที่เขาบอกนะครับจะบอกว่าตัวเลขนี้มาบอกโอ้โหเนี่ย Tesla เนี่ยผลิตรถมาเท่าไหร่ขายไม่หมดเนี่ย มันก็แค่สถานการณ์ชั่วคราวในช่วงไตรมาสแรกของปี 2024 นะครับ พอทาง Fact Checker เขาไปตรวจสอบเนี่ยในไตรมาสที่2เนี่ยปรากฏว่ายอดจำหน่ายของรถ Tesla เนี่ยมันเยอะกว่ากำลังผลิตไปแล้วนะก็คือเอารถที่เหลือจำหน่ายจากช่วงไตรมาสแรกของปี 2024 เนี่ยมาระบายตอนช่วงปลายปีนะสถานการณ์ก็จะดีขึ้นนั่นเองนะดังนั้นที่มาอ้างว่าโห Tesla ในกระแสตกแล้วนะ มีเอาไปจอดตามที่ต่างๆนะมองเห็นจากนอกโลกเนี่ยไอ้ที่บอกมองเห็นจากนอกโลกเนี่ยถูกนะแต่มันไม่ทั้ง 50,000 คันนะแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับดังนั้นที่จะมาเอาเรื่องนี้มาอ้าง discredit ว่า Tesla เนี่ยกระแสตกไปแล้วตอนนั้นนะก็ไม่จริงนะครับ